Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็เล่นเกม Apex Legends Mobile กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับปืนใหม่ล่าสุดครับ ที่มีข่าวข่าวว่าจะเข้ามาใน patch ตัวของซีซั่นสามที่กำลังจะถึงนี้นะครับผม ซึ่งจะเป็นปืนอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
เมื่อคุณเล่นเกม Apex Mobile แล้วอยากได้ skin Battle Pass หรือลายปืนใหม่ๆ เราขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official มีแอดมินบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคน หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลย หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop dot com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป แถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆ เด็ดๆ กิจกรรมดีๆ ที่ Facebook Richmanshop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richmanshop นะครับ เพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ชำระเงินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโอนธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดำเนินการต่อ ยอมรับดำเนินการต่อให้เรียบร้อย สแกนจ่ายเงิน กดยืนยัน เพียงเท่านี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อย อย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงินเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ Official ที่ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ ว้าว
เอาละครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าปืนใหม่ที่จะมาในซีซั่นสามนั้นคือปืนอะไรนะครับ โดยปืนของซีซั่นสามที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือปืน Rampage นั่นเองครับ ปืน Rampage นะครับผมเป็นปืนที่ปกติแล้วจะใช้เป็นกระสุนสีเขียวนะฮะซึ่งปืนนี้นะครับผมมีระยะการยิงที่เก่งมากในช่วงระยะกลางถึงระยะไกลนะครับเพราะว่าความเก่งกาจของพี่แกนะครับอยู่ที่การที่เรานั้นสามารถที่จะต่อศัตรูได้นะครับแล้วก็มีความพิเศษที่สามารถทำการชาร์จปืนให้ยิงเร็วขึ้นกว่าปกติได้ด้วยล่ะครับ ซึ่งในเวอร์ชันแรกนะครับผมตัวของปืน Rampage นี้นะครับผมจะเป็น rampage lmg นะครับซึ่งตัวของปืนนี้เนี่ยจะใช้กระสุนสีเขียว โดยที่สามารถแต่งปืนได้หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของปลอกลดเสียงด้านหน้านะครับแมกกาซีน ตัวของศูนย์เล็ง แล้วก็ตัวของพานท้ายนะครับที่สามารถทำการอัปเกรดได้หมดเลยนะใส่ได้หมดเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าในเวอร์ชั่นของปัจจุบันนี้นะครับของ Apex เนี่ยกลายไปเป็นปืนในตัวของ Care Package แล้วเรียบร้อยนะครับ จะกลายเป็นปืน drop เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถเก็บในตัวของปืนธรรมดาได้ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าในเกมนั้นเป็นยังไงกันบ้าง โดยคลิปวิดีโอจะเป็นตามนี้เลยครับ
Ultimate's ready to go.
ต่อไปนะครับเผื่อใครจะไม่เห็นภาพลักษณะการยิงนะครับผมเราจะให้ดูในเวอร์ชั่นของ พี ซี ไปก่อนนะครับปืนที่ท่านกำลังเห็นต่อไปนี้นะครับนั่นคือปืน Rampage นั่นเองนะครับซึ่งปืนนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าตอนแรกนั้นจะเป็นปืนสีเขียวปกตินะใส่กระสุนเขียวเหมือนกับปืนกลทั่วไปเลยเพียงแต่ว่าในเวอร์ชั่นของ พี ซี ตอนนี้นะครับจะกลายไปเป็นปืนที่สามารถใช้ได้เฉพาะในตัวของ Care Package เท่านั้น ซึ่งทีนี้นะครับผมเราจะมาลองดูตัวของปืน Rampage กันเลยดีกว่าครับตัวของปืน Rampage นะครับผมเป็นปืนที่เรียกได้เลยว่ายิงในระยะกลางเก่งมากๆนะครับยิงระยะใกล้เนี่ยก็ใช้ได้ดีนะครับแต่ว่าจะไม่ค่อยเก่งมากนะครับเพราะดูอัตราการลั่นกระสุนนะครับนี่เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตัวกระสุนมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยิงได้ fire rate ช้ามากๆนะครับผมถ้าเป็นระยะใกล้เนี่ยบางทีอาจจะไปสู้พวกปืนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับผมยิงระยะกลางนะครับผมเป็นปืนที่ค่อนข้างแม่นมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเป็นแบบนี้อ่าคือเป็นปืนที่ยิงต่อระยะกลางระยะไกลได้หมดนะครับผมจะยิงเทียนัทแบบพิฟไฟก็ได้นะครับผมค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวถ้าเกิดว่ายิงแบบว่ารัวๆก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องยิงเป็นระยะกลางแบบนี้นะครับผมยิงระยะใกล้ไม่ค่อยจะเจ๋งมากนั่นเองนะครับเป็นปืนที่ใช้งานได้ดีในระยะกลางนั่นเองแต่ว่าตัวปืนนี้นะครับจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการใช้ตัวของระเบิดตัวนี้ครับที่ชื่อว่า Thermite Grenade นะครับผมซึ่งเป็นระเบิดที่หลายคนนั้นอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยๆนะครับตัวปืนนี้เนี่ยสามารถอัดพลังของ Thermite เข้าไปได้ครับโดยตัวปืนนี้ครับผมเมื่อเราทำการอัดพลังเข้าไปจะทำให้ตัวปืนเนี่ยยิงได้ไวมากๆเลยล่ะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมว่าทำยังไงเราก็ทำการกดใช้งานไปเลยครับจะเป็นการยัด Thermite เข้าไปในปืนแบบนี้นะครับและตัวปืนก็จะถูกชาร์จแบบนี้ครับทำให้ปืนนั้นมีอัตราการยิง fire rate ที่เร็วขึ้นมากๆเลยเร็วขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมนี่ฮะอันดับแรกนะครับเราดูก่อนว่าตัวของ Thermite นะครับที่ถูกยัดเข้าไปเนี่ยยังไม่มีการลดมากมายนะครับแต่เมื่อเราทำการยิงครับ เห็นไหมครับเร็วขึ้นเยอะมากๆเลยเร็วถึงขนาดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะไปยัดกับศัตรูระยะใกล้ได้เลยนะครับผมคือมันไวมากนะครับแบบนี้ครับสามารถยิงแบบรัวๆได้เลยนะครับผม แต่ตัวของ Thermite เองนะครับก็พูดตรงๆว่าก็มีเวลาของมันนะครับผมมีระยะเวลาของมันถ้าเกิดว่าเรายิงเพลินๆเนี่ย เราก็พูดตรงๆว่าอาจจะใช้ยังไม่ได้นะครับผมก็คือมันก็จะหมดไปไวมากๆเลยทีเดียวเพราะว่ามันนับตามจำนวนกระสุนนะครับ ดูนะครับผมนี่นับตามจำนวนกระสุนปุ๊บๆเห็นไหม นี่ครับไวมากๆเลยทีเดียว เป็นปืนที่สามารถแบบเอามากันศัตรูตอนโถมได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับผมตอนที่ตัวของ Thermite หมดก็ต้องขยันหมั่นชาร์จนะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วนะครับผมมองว่าปืนนี้นะครับเป็นปืนที่ดีมากๆเลยทีเดียว ซึ่งนะครับผมหลายๆคนก็คงจะเกิดคำถามว่าอ่าถ้าปืนนี้เนี่ยมาเทียบกับตัวของ Spitfire จะได้ไหม ถ้าเป็นในเวอร์ชั่นของ mobile นะครับส่วนตัวผมมองว่าอัตราการยิงพอๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมเชียร์แล้วเนี่ยผมแอบเชียร์ตัวของปืน Rampage มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอย่างที่เรารู้กันนะครับ Spitfire เนี่ยสามารถยิงระยะประชิดได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าสาดกระสุนได้มั่วเลย เพราะว่าความเก่งกาจของพี่แกคือกระสุนจำนวนที่เยอะมากๆนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับตัว Rampage เนี่ยถ้ายิงระยะกลางนะครับผมเราก็จะเก่งมากๆ เพราะว่ามันมีอากาศที่เราสามารถแบบว่ายิงโดนศัตรูได้มากกว่านะครับ เพราะดูจากการที่วิถีกระสุนแล้วนะครับ ไม่แน่ว่าจะเทียบกันได้ไหม แต่ผมมองว่าตัวของ Rampage เนี่ยวิถีกระสุนค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มมากกว่านะครับผม อีกอย่างหนึ่งเราไม่สามารถวัดได้เต็มที่ครับ เพราะว่าในตัวของ Spitfire นะครับผมในเวอร์ชั่นของ Apex พี ซี เนี่ยมันกลายเป็นใช้กระสุนแบบว่าเป็นกระสุนปืนกลเบาไปแล้วนะครับผม มันก็จะเร็วมากเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเวอร์ชั่นของ mobile ยังใช้เป็นกระสุนเขียวเหมือนเดิมนะครับ โดยรวมนะครับผมสำหรับผมแล้วผมชอบปืน Rampage มากๆเลยครับ ซึ่งปืน Rampage นะครับผมก็มีข่าวข่าวแล้วก็มีข่าวลือออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าจะมาในตัวของซีซั่นสามนั่นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตซีซั่นสามนะครับก็จะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ ยังไงนะครับเพื่อนๆก็รอติดตามข่าวสารไปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม Apex Legends Mobile แล้วเจอกันในเกม Apex Legends Mobile ครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า